สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า V แปดแปด ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแพร V แปดแปด อีกครั้งนะคะ คุณลูกค้า วันนี้นะคะแพรก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาเดินดูรถนะคะ เป็นรุ่น โตโยต้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าวันนี้นะคะแพรจะมารีวิวคันไหนกันบ้างค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือโซนของ โตโยต้า นะคะสำหรับ V แปดแปด ของเรานะคะ คือจะมีทั้ง Revo นะคะ แล้วก็เป็น Vigo Champ นะคะ คุณลูกค้า หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะ เกรด A นะคะ คุณภาพดีนะคะ มือใหม่นะคะ ก็เข้ามาดูที่ V แปดแปด ได้นะคะ แพรก็แนะนำเป็น V แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ หรือจะไปที่สาขาอื่นก็ได้นะคะ เรามีทั้งหมด สาม สาขานะคะ คุณลูกค้า สาขาแรกของเราอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการ สาขาที่สองอยู่ที่บางเลนนครปฐม แล้วก็สาขาที่สามคือสาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่แพรประจำอยู่นะคะ คุณลูกค้า หรือไม่ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น J Plus นะคะ คุณลูกค้าตัวไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยก็จะอยู่ ติดกับตัวกระจกเลยนะคะ ตัวไฟเขาก็จะดูสวยมากเลยนะคะสำหรับ Revo คันนี้นะคะอ่าต่างกับไฟของ Vigo Champ นะคะ ดูคือสังเกตเลยนะคะ ไฟ Vigo กับ Revo นะคะ จะต่างกันคือเราสามารถดูได้ชัดเจนเลยนะคะสำหรับ Vigo Champ คันนี้นะคะ จะเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะอ่าตัวนี้นะคะ Vigo Champ ของเขาเนี่ยจะมี วี เอ็น Turbo ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว E นะจ๊ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบเป็น โตโยต้านะคะอ่าเราก็แนะนำทั้งมีทั้ง Revo แล้วก็ Vigo นะคะ คือ ต่างกันที่ปีต่างกันที่รุ่นนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่แสน กว่าบาทนะคะ เพราะว่ารถที่เราเนี่ยเป็นรถปี สิบ ขึ้นทุกคันเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็รถทุกคันของ V แปดแปด นะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยสวมซากด้วยนะคะ อันนี้เรารับประกันให้อยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้า อ่าหรือจะเป็นตัว Revo สีดำเราก็มีให้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เป็น Vigo สีขาวเราก็มีนะคะ คุณลูกค้าอ่าสำหรับตัวสีขาวด้านนี้นะคะ จะเป็นตัว Vigo Champ นะคะ Smart Cab ตัว G นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะจ๊ะ ตัวนี้จะมี วี เอ็น Turbo ให้ด้วย แต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยคือจะเป็นรถของเขาเนี่ยจะเป็นกระจกระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้า V แปดแปด ของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แล้วก็เราไม่มีวันหยุดราชการหรือวันหยุดใดๆนะคะ เราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ หรือจะเข้ามาสอบถามทางออนไลน์นะคะ แล้วก็มี พูดคุยกันได้ตลอดเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า เอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ หลังการผ่อนหมดสามารถโอนเล่มได้แน่นอนนะจ๊ะสำหรับตัว Vigo Champ นะคะ ก็ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน Revo นะคะ ก็ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะคุณลูกค้า ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรค้าขายนะคะ หรือรับเหมาก่อสร้างนะจ๊ะ อาชีพตัดไม้นะคะ อาชีพขับรถบรรทุกก็สามารถออกรถที่ V แปดแปด ได้นะคะคุณลูกค้า อ่า หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่มีการ ผ่อน บัตรเครดิตนะคะ หรือผ่อนค่าโทรศัพท์นะคะ ผ่อนรถผ่อนบ้านแล้วผ่อนตรงนะคะ ก็จัดฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ คุณลูกค้าอ่าย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะรีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า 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 สี่ ห้า นะคะ เราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ แพรวยินดีให้คำปรึกษาในการออกรถนะคะ เอกสารในการออกรถก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ หลังการผ่อนหมดโอนเล่มได้แน่นอนนะคะ คุณลูกค้า หรือหากคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่สะดวกมานะคะ ก็เข้าไปกดติดตามช่องทางเพจ Facebook ของแพรวได้นะคะ ที่ เพจชื่อว่ารถกระบะมือสอง V แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือช่องทาง YouTube นะจ๊ะชื่อช่องว่ารถกระบะมือสอง V แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวเช่นกันนะคะ V แปดแปด ของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตอนเดียว รถมีแคปนะคะ หรือจะเป็นรถสี่ประตู อ่ารถเก๋งนะคะ รถตู้หลังคาเตี้ยหลังคาสูงนะคะ แล้วก็จะเป็นรถตู้เย็นนะคะ รถติดหลังคาเราก็มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะ หลังการขายเรามีการรับประกันให้ด้วยนะคะ สาม เดือน ตอนนี้นะคะเรามีการแถมบัตรกำนัลเติมน้ำมันให้กับคุณลูกค้าอีก หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ ในวันรับรถ อ่า ตัวนี้ ตอนนี้นะคะ รถกระบะเท่านั้นนะคะ ที่เป็นรถสร้างอาชีพให้กับคุณลูกค้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหานะคะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็ออกที่เราได้เลยนะคะ V แปดแปด นะคะ เน้นออกง่ายนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ คุณลูกค้า ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พรุ่งนี้นะคะ แพรจะมาอัปเดตอะไรกันคุณลูกค้าก็คอยดูคอยติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ